การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาและวันเดือนปีเกิดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเกิดในวันใดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ดวงชะตาการงานคนเกิดวันอาทิตย์ช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่พบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับ ไพ่ The Hangman เนี่ยเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้น รู้สึกกดดัน รู้สึกไม่สบายใจนะครับ บางคนก็จะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างในเรื่องงานนะครับ บางคนการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะหมายถึงการที่จะเกิดการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบโยกย้ายในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ บางคนต้องย้ายงานต้องออกจากงานเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจึงเรียกได้ว่าในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานที่เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหา และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อีกหนึ่งเรื่องที่คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระวังนะครับ นั่นก็คือปัญหาที่มาจากคนนะครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบเนี่ยจะพูดถึงปัญหาที่มาจากคนโดยเฉพาะปัญหาที่มาจากบริวาร คนภายใต้ คนที่อายุน้อยกว่า คนที่ต้องทำงานร่วมกับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ จะสร้างปัญหาให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ได้ จะต้องระวังให้ดีนะครับ ในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แม้จะเต็มไปด้วยปัญหาแม้จะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่โดยพื้นฐานแล้วคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจและบารมีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่นะครับมีความสามารถในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดีในสถานการณ์ที่วิกฤตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นตั้งสติให้ดีนะครับ ปัญหาใดเข้ามาก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไปนะครับ แล้วจะผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ การเงินนั้นจะว่าดีก็ได้ จะว่าร้ายก็ไม่เชิงนะครับ ในดวงชะตาการเงินเนี่ยไพ่ราชาแห่งดาบเนี่ยในมุมดีเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น หาเงินเก่งครับ ฉลาดในการหาเงินนะครับ ช่องทางการหาเงินมีกี่ช่องทางสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นรายได้ได้หมดนะครับ เรียกได้ว่าโอกาสทางการเงินเข้ามา ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโอกาสเหล่านั้นเป็นเงินเข้ากระเป๋าได้นะครับ รวมถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เองในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ การเงินจะมีการเงินที่ไหลเข้ามามากนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยในมุมดีจะเป็นในลักษณะนี้ แต่ในมุมที่ต้องระวังก็คือลักษณะของการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าหาได้เท่าไหร่ก็มีเกณฑ์จะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายไปจนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนไปถึงเรื่องใหญ่ๆนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีเหตุให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นเสียเงินเสียทองได้ในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ไพ่เจ็ดเหรียญเองก็จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ สำหรับบางท่านแล้วต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่ๆมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินนะครับเสียทองไปกับการซื้อของชิ้นใหญ่ๆนะครับหรือว่ามีเหตุให้จะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้กับเรื่องบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับบางคนแล้วอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับของชิ้นใหญ่ๆนั้นอาจจะหมายถึงรถถึงบ้านก็ได้นะครับสำหรับบางคนแล้วอาจจะหมายถึงเรื่องฉุกเฉินบางเรื่องเช่นเรื่องของการเจ็บป่วยก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้บอกได้ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องระวังในเรื่องของการเก็บเงินนะครับในส่วนที่ต้องระวังแล้วก็มีเหตุให้ต้องนำเงินเก็บหรือว่าใช้เงินก้อนใหญ่นะครับแต่ในมุมดีก็มีเช่นกันนั่นก็คือการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีเงินไหลเข้าเยอะนะครับหาเงินเก่งเปลี่ยนโอกาสต่างๆที่เข้ามาในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักเพราะฉะนั้นใครจะเสี่ยงโชคก็ดูนิดหนึ่งนะครับขอให้ดูให้ดีแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่า ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ ไพ่ราชาแห่งถ้วยเนี่ยจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะดำเนินไปได้อย่างดีแล้วก็ราบรื่นนะครับพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ก็มีความสุขดีไม่มีอะไรให้กังวลใจมากนักนะครับหากก่อนหน้านี้มีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าความทุกข์ใจนั้นกำลังจะหมดไปนะครับกำลังจะเดินทางไปสู่ความสุขแล้วเพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความสบายใจของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์นะครับได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่ขอให้รอบคอบนิดนึงแล้วก็ระวังในเรื่องของการพบเจอคนเจ้าชู้นะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ถือได้ว่าภาพรวมแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ แล้วก็ดูราบรื่นดูแล้วมีความสุขมีความสบายใจนะครับ อะไรที่เคยเป็นความทุกข์ใจก็กำลังจะหมดไปนั่นเองนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายของอาจารย์ปอคนเปิดดวงจบลงแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับเปิดไพ่แบบเจาะลึกนะครับในดวงชะตาของคุณก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าบุญรักษาเทวาอวยพรฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ